จิตอาสาของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ให้นักศึกษาได้มาทำจิตอาสา
ค่ะ
เพื่อจะทำน้ำยาจะมีสามน้ำยา
อ๋อ
น้ำยาซักผ้า น้ำยาล้างจาน แล้วก็น้ำยาถูพื้น เพื่อเอาไปบริจาคที่วัดแล้วก็บ้านคนพิการราชาวดีชายหญิง
อ๋อมีหลายน้ำยาเลยเหรอคะ
มีสามน้ำยาค่ะ
อย่างที่เห็นอยู่นี่คือน้ำยาอะไรคะ
น้ำยาล้างจานค่ะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นน้ำยาถูพื้น
น้ำยาล้างจาน
แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นน้ำยาทำความน้ำยาซักผ้า
อ๋อวันนี้ทำสองน้ำยาก่อนคือน้ำยาล้างจานกับน้ำยา
ใช่ น้ำยาล้างจานคือเมื่อวานมากวน
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้ก็กรอกเพื่อให้เซ็ตตัวหนึ่งคืน
อ๋อต้องมีการเซ็ตตัวกันด้วย
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วใครมาร่วมบ้างคะเนี่ยที่
มีนักศึกษาจากราชวิทยาลัยทำงานเลยค่ะ เพื่อทำจิตอาสา
โอ้โหเด็กๆขาโบกมือทักทายกล้องเลยค่ะโอ้น่ารักมากเลยเนี่ยคนทำดีต้องถ่ายไว้นะคะคนทำดีจิตอาสานะคะได้บุญได้บุญโอ้ยอนุโมทนาบุญแล้วอาจารย์ก็คือจะพาไปบริจาคใช่ไหมคะ
จะไปบริจาคเองอะค่ะเพราะว่า
อ๋อค่ะ
น้องน้องมีเหรียญ
อ๋อน้องมีเรียนก็คือ
ใช่ก็เอาใส่รถไปบริจาคที่วัดที่บ้าน
อ๋อก็คือน้องๆเนี่ยเป็นตัวแทนในการปฏิบัติ
ตัวแทนการปฏิบัติใช่ค่ะในการทำใช่ค่ะ
ในการทำ อืม ได้บุญเยอะเลยนะเนี่ยแล้วครั้งหนึ่งนี่คือประมาณกี่
อย่างละ80แกลลอน
80แกลลอนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ดีจังเลยก็คือวันนี้ได้น้ำยาล้างจานแล้วแล้วเดี๋ยวจะได้
400 ลิตร น้ำยาล้างจาน น้ำยาถูพื้น
น้ำยาถูพื้น
ค่ะน้ำยาถูพื้นต่อ
แล้วก็จะได้ น้ำยา
ซักผ้า
ซักผ้า เพราะตอนแรกเดินผ่านมานึกว่ากำลังสอนเด็กๆให้ทำขายจะมาขอซื้อ <laughs> กะจะมาขอซื้อ
อ๋อ อ๋อไม่ค่ะไม่ขายไปบริจาคค่ะ
อ๋อเพราะเห็นเยอะมากเลยเนี่ยค่ะ
เป็นงานเป็นโครงการของราชวิทยาลัย
อ๋อปกติราชวิทยาลัยมีโครงการดีๆอย่างเงี้ยตลอดทั้งปีเลยไหมคะ
มีนี่ปีที่สองแล้วค่ะ
อ๋อปีที่สองแล้วใช่ไหมคะได้กี่สถานสงเคราะห์แล้วก็ได้กี่วัดอะคะ
ที่สอง อ่า ปีนี้จะเป็นวัดเป็นที่แรกที่จะไปบริจาคที่วัด
ค่ะวัดไหนคะ
หลักสี่วัดไผ่เขียว
อ๋อวัดหลักสี่วัดไผ่เขียวก็คืออยู่บริเวณชุมชนของเรา
ตรงแถวๆเนี้ยค่ะ แถวๆเนี้ย ใช่ใช่ค่ะใช่
อ๋อค่ะก็คือสถานที่ละ80แกลลอนหรือว่า80แกลลอนนี่แบ่งค่ะ
เราจะแบ่งไปเดี๋ยวก็ไปกระจายว่าได้กี่แกลลอนแล้วก็ให้ที่สถานที่ไหนกี่แกลลอนจะแบ่งให้
อ๋อค่ะแต่ว่าแต่ละสถานที่จะได้สามน้ำยาเลย
สามอย่างใช่สามน้ำยาเลยค่ะให้หมด
โอ้คุ้มมากเลยแบบทำทั้งทีได้หลายอย่างเลยเนาะ ดีจังเลยใครเป็นหัวหน้าใหญ่ของโครงการนี้คะเนี่ย
แต่
<laughs> ผู้คุมทีม
อันนี้เป็นพยาบาลทั้งหมดป่ะครับ
ร่วมกันค่ะทั้งหมดค่ะทั้ง
อาจารย์นะอ๋อ
อ๋อเป็นพยาบาลแต่ว่า
มีทั้งหมดมีพยาบาลมีรังสีมีทุกสาขามีทุกอะไรหลักสูตรค่ะ
อ๋อทุกหลักสูตรของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์เนี่ยมาร่วมมือร่วมใจทำตรงนี้กันหมดเลย
ใช่มันมาร่วมใช่ค่ะ รังสีพยาบาล
อ๋อดีค่ะ
น้องเคยเรียนกับอาจารย์ปุยไหมน้อง
เดี๋ยวขอ
อาจารย์
เคยเรียนกับอาจารย์ปุยไหม ไม่เคยอ่ะ
<laughs> นี่เด็ก รังสี ทางเทคโน
อ๋อเทคโนอ๋อคณะพยาบาลใช่ไหม
พยา บาลวันนี้พยาบาลมีเรียนติดเรียนไม่มีเลยวันนี้ไม่พยาบาลแต่เมื่อวานพยาบาลจะมา
อ๋อติด ติดอันนี้ครับเขากำลังทำ นี่ อันนี้กำลังติดมันใช่ไหมติดป้ายอยู่ ตอนนั้นกำลังกรอกอยู่ใช่ไหมครับ
เกินใช่ไหม
กำลังกรอกเลยนนเต็มเลย
เอาไปล้างเนี่ย
เอ้ย
น้องก็ติดสติกเกอร์ สวยงาม โอ้ขอบคุณอาจารย์ ขอบคุณนะคะที่ให้ข้อมูลนะคะ ขอบคุณนะคะ อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ ดีมากเลย
ตรงนี้ยังไม่ได้ปิดฝา